บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุขุสุขคนกับผม มาละพี่น้องตามคำสัญญาว่าสองสามมือ ของเซียนเทพ สิบหกสิงหาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องวัดสิบหกสิงหาสองห้าหกแปด มาเบิ่งย้อนหลังกันจักสองงวดกันก่อนพี่น้อง สิบหกกรกฎาคมนั่นเลขวิ่งเป็นเข่าสองได้เข่าสองเข่าตัวเน้นเข่าบนล่างไว้เด้ จับคู่กับบ่เข่าพี่น้องนี่ เพิ่นให้ สองหารเป็นตัวเน้น เห็นบ่ สิบหกกรกฎาคมเลขมันออกสองสี่สองหกของเพิ่นมันเป็นสองหาบัดบ่เขาบัดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งบัดมาบนล่างบัดตัวเน้นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บัดนี้เลขดับบัดดับบ่อยู่บัดนี้ บนบ่อยู่แต่ว่าล่างอยู่ ล่างอยู่บนบ่อยู่ เห็นบ่เลขบนมันออกสองสี่ บนบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ มาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาบัดนี้ หนึ่งสิงหานี่เข้าตรงๆเลขดับก็ดับอยู่บัดนี้ เห็นบ่ บนล่างดับเจ็ดก็อยู่ ส่วนส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าศูนย์เนี่ยเข้าตัวร่องเพิ่นไปเน้นสามไป จับคู่ก็เข้าตัวร่องเข้าหาหาศูนย์ตรงๆเลยพี่น้องเนี่ย เข้าหาศูนย์ตรงๆเห็นบ่ เลขมันออกหาสอง หาศูนย์เห็นบ่เข้าหาศูนย์ตรงๆเลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหางเลขไม่แค่ สี่คู่หนึ่ง เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง สี่คู่บนล่างไปกลับ เข้าตรงๆพี่น้องเฮากะ พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของ เซียนเทพได้ วันว่าเลขออกแล้วมาเขียนเอาไปเบิ่งไปเบิ่งได้เลย ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวบัดที่ว่าเลขออกแล้วมาเขียนเอา มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่ง มีวันที่มีเดือนพร้อม แต่ว่าพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้กันหลายหรอก วิ่ง เพิ่นให้บนล่างคือเก่าล่ะพี่น้องวิ่งบนล่างคือเก่า แล้วก็บ่ปักหลักเด้อ สอง พี่น้องมักบ่สอง บ่แน่เด้ มาสองสี่ สองหกแล้วมันก็ยังมาหาสองได้ มันมันสิสองหยัง สองกับแปด เน้นแปด ที่ถือใจหลายคนอยู่เด้เนาะพี่น้องเลขแปดงวดนี้ เลขแปดงวดนี้ ที่ถือคิงหลายคนอยู่ แปด เฉพาะงวดนี้ สองเจ็ด มักบ่พี่น้อง มาสอง มาสองสี่ สองหกแล้วก็มาหาสอง มา วันนี้อาจจะมาสองเจ็ดได้พี่น้อง หรือว่า สองเก้า เนี่ย แปดห้า แปดหก มาเด้อ เข้าอีกเด้อ แปดห้าแปดหกนี่ มาเด้อมาเด้อ สองคู่นี่ ขั้นสองขั้นสองยังอยู่นี่ก็ต้องสองเจ็ดสองเก้านี่แหละ แม่นบ่พี่น้องมักบ่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาบาดนี้เลขก็บ่ได้หลายตัวหลายคู่หลายหาง บนล่างไปกลับเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักได้อพี่น้องบางนึงเข้าตรงๆก็อย่า เลขเพิ่นสิบ่ปักหลักสิเป็นจังซี่ตลอดบ่พี่น้องนี่ เออยังเลขดับ ยังเลขดับพี่น้องยังเลขดับ ลืมข้าวเลขดับของเพิ่น เลขดับพี่น้องเลขดับ ดับสาม แต่ว่าถ้าพี่น้องมักติดสามก็ บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากองสลากบ่มีเลขดับแต่ว่ามื้อหนึ่งมันอยู่เด้ มื้อหนึ่งดับเจ็ดอยู่เด้บนล่างบ่มีจักตัวเด้ อยู่หลักร้อยก็บ่มีเด้ แต่ว่านี่เพิ่นบ่ได้ดับดอกหลักร้อย เพิ่นดับแต่สิบต่อหน่วยเท่านั้นล่ะ เอาบัดนี้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา สิบหกสิงหานี่เซียนเทพบนล่างวิ่งบนล่างนี่สองกับแปดเพิ่นเน้นแปด แปดห้าแปดหกนี่เป็นตัวเน้น สองเจ็ดสองเก้านี่เป็นตัวรอง ดับบนล่างสาม ต่อกองสลากบ่มีเลขดับเด้อพี่น้องเด้อบางงวดก็อยู่บางงวดก็บ่อยู่เด้อ เสียอะไรก็พอดีเด้อพี่น้อง เอาขอบคุณเซียนเทพเป็นไรครับผมเอาโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม